ครั้งหนึ่งมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง เมื่อวานทองคำไปทำไฮอยู่ระดับ 1,267 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
อ๋อ
สัปดาห์หน้าจะมีข่าวใหญ่ๆอีกหลายข่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าว FOMC ออกมาแถลงนโยบายครั้งแรกของปี
อืม
14นะคะ
ก็จะประชุมกันสัปดาห์หน้านี้แล้ว
แล้ว ใช่ค่ะใช่ก็ไม่ทราบว่าจะมีการแตะ QE ไหมหรือว่าอาจจะไม่แตะเลยเพราะว่าเพดานหนี้เดือนหน้ากำลังจะมาถึง
ครับ
อาจจะรอเคลียร์ปัญหาเพดานหนี้เพราะนั้นนักลงทุนก็ลุ้นกันนะคะ
ครับ
ว่าจะมีข่าวดีหรือว่า จะเป็นข่าวที่ทำให้นักลงทุนต้องถอยออกตลาดทองคำนะคะ
ครับ
สองข่าวแต่ก็จะในวันเดียวกันวันพฤหัสสัปดาห์หน้าไฮไลท์หลักอีกตัวหนึ่งก็คือGDP ไตรมาส 4 ครั้งที่ 1ครั้งที่แล้วประเมิน ผลอยู่ประมาณ4กว่า
ครับ
ดูว่าครั้งนี้จะออกมาเป็นเท่าไหร่แต่ยังไม่เห็นผลประเมินนะคะว่าจะออกมาเท่าไหร่
ครับ
ก็ต้องรอลุ้นกันสัปดาห์หน้าค่ะ
อ๋อฮะถ้าอย่างนี้เนี่ยกว่าจะถึงสัปดาห์หน้านะช่วงนี้ก่อนจะมีการประชุม FOMC เนี่ยดูทิศทางทองคำเนี่ยยังจะขึ้นไปได้ต่ออีกไหมครับ
ก็ดูน่าจะไปได้ต่อแต่เชื่อว่าวันนี้อาจจะมีแรงขายเข้ามาบ้างนะคะประเมินแนวรับของวันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ระดับ 1,250 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนแนวต้านก็ประเมินไว้ที่ไฮเดิมคือ 1,267 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าสามารถเบรก 1,267 ขึ้นไปได้ก็จะเป็น 1,275 US ดอลลาร์แล้วก็ 1,300 ประเมินว่าในภายใน สัก 2-3 สัปดาห์น่าจะมีโอกาสได้เห็น 1,300 US ดอลลาร์ค่ะ
ครับสำหรับนักลงทุนนี่จังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะที่เริ่มทยอยขายหรือยังไง
ก็ การแกว่งตัวของทองคำทุกครั้งที่เป็น test ต้านก็จะลงมา test รับอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีจังหวะที่พอสามารถทำกำไรได้
อืม
ก็แนะนำนักลงทุนให้ขายไปก่อนแล้วรอจังหวะเข้าคอนช้อนซื้ออีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ๋อเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เขาขึ้นมาแรงขนาดนี้น่าจะมีแรงเทขายราคาน่าจะปรับลงมาบ้างนะฮะ
ค่ะก็ลงมาเยอะนะคะ
อืม
ครับ
เมื่อคืนนี้ไปไฮที่ 1,267 แล้วก็กลับมาโลที่ 1,257 อีกครั้งหนึ่งก่อนจะดีดกลับขึ้นไปค่ะ
อืม
และเช้านี้ในตลาดสปอตก็ค่อนข้างจะนิ่งๆนะฮะดู
ค่ะ
ไม่ค่อยเคลื่อนไหวมากสักเท่าไหร่
ก็ลงมาประมาณ 2-3 เหรียญนะคะเมื่อเช้า
อ่า
ครับ
อยู่ระดับ 1,263 ก็มีแรงเทขายลงมาก็เชื่อว่าประเมินว่าเช้านี้น่าจะมีการย่อสักนิดนึงแล้วดูว่าโลที่ไหนไม่ว่าจะเป็น
อืม
1255 หรือ 1250 แล้วก็น่าจะมีการดีดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ครับ พวกบรรดากองทุนอะไรต่างๆ SPDR ต่างๆนี่ กลับฐานะหรือยังฮะหรือว่ายังเป็นผู้ขาย
เมื่อวานนี้ก็ยังเป็นเน็ตขายอยู่นะคะ
อืม อืม
ถึงสัปดาห์ก่อนจะเป็นการซื้อขึ้นมาแต่อย่างที่ว่าคือมันดีดขึ้นมา30กว่าเหรียญเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสของนักลงทุนที่สามารถทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำนะคะนักลงทุนก็ทยอยขายมาก่อนเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนักลงทุนที่ลงทุนระยะยาวเนี่ย ยังไม่ได้เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นนักลงทุน ที่ลงทุนระยะสั้นเพราะฉะนั้นถ้าได้กำไร 20-30 เหรียญก็น่าจะเอามาก่อนนะคะ
ครับ
อือฮึ
แล้วครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านประธานครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านครับอือฮึ
ฮะ